อย่างไรก็ดีนะครับผมก็พูดมาได้ประมาณสัก2 เดือนกว่าแล้วถึงสภาวะการน้ำท่วมอยู่ และวันนี้น้ำก็ยังท่วมและยังท่วมขังอยู่เนี่ยนะครับก็ทั้งที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดนครปฐมยังท่วมกันอยู่เนี่ยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าสถานการณ์น้ำท่วมทั้งภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างก็ยังมีสภาวะการที่ยังน้ำท่วมกันอยู่อย่างมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับแต่เป็นงานน้ำท่วมที่เรียกว่า ต้องเป็นข่าวดีนะครับเพราะลดปริมาณลงเยอะพอสมควรแล้ว ถามว่าเหตุผลที่ลดปริมาณพอสมควรเนี่ยเพราะว่าไม่มีพายุอะไรที่จะ มาถล่มในเมืองไทยนะครับแต่ก็จะพุ่งไปที่ทางภาคใต้ของประเทศไทยครับอย่างไรก็ตามครับมาดูถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมของฝั่งอีสานกันก่อนโดยเฉพาะอีสานตอนล่าง ทั้งแม่น้ำมูลแม่น้ำชีที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดกาฬสินธุ์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์น้ำยังท่วมอยู่มากมายทีเดียวเนี่ยนะครับเป็นการท่วมขังครับทำให้ไร่นานั้นสูญเสียไปโดยเฉพาะยิ่งอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเสียหายไปนับหมื่นกว่าไร่ทีเดียวนะครับแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนานั้นไม่มีเรียกว่าขาดรายได้กันพอสมควรนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับทั้งอุทกภัยวาตภัยทั้งเรื่องของปัญหาท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซากที่เกิดขึ้นตลอดเวลา แม่น้ำมูลก็ดีแม่น้ำชีก็ดีเนี่ยนะครับก็เรียกว่าอยู่ฝั่งอีสานส่วนภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่างนั้นแน่นอนครับทั้งอุทัยธานีชัยนาท แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็ทำให้เรียกว่านนทบุรีพิษณุโลกนะครับก็ยังมีน้ำท่วมกันอยู่แล้วก็จังหวัดปทุมธานีน้ำยังท่วมขังกันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำก็ยังเอ่อล้นและไม่สำคัญเท่ากับว่า ในเรื่องของน้ำทะเลหนุนเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับก็ค่อยๆแก้ไขกันไปรู้สึกว่ารัฐบาล น่าจะช่วยเหลือผู้ที่เรียกว่าขาดรายได้เนี่ยพยายามตั้งงบประมาณก้อนแรกไว้ 2,300 กว่าล้านบาทที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับที่เราก็ต้องดูแลกันในเรื่องของตรงนี้ แต่สินค้ากระทรวงเกษตรก็ดีอุปสุสัตว์ก็ดีวัวไก่อะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงก็เพิ่มราคาขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาและในเรื่องของราคาพลังงานนะครับตกประมาณ100กว่าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว